ตัวนี้คือพระเอก พระเอกของเครื่องนี้เลยนะครับ เราจะสั่งให้มันจ่ายน้ำมันได้ก็ต่อเมื่อเราดันมันเข้าไปนะครับ ดันมันเข้าไปปุ๊บ ถ้าเราไม่ต่อสาย pressure ที่จะขึ้นหมายความว่าปั๊มตัวนี้จะทำงานนะครับ ไม่ว่าเราจะต่อหรือไม่ต่อปั๊มนี้ก็จะทำงาน เมื่อใดที่เราดันเข้าไปนะครับ ถ้าเรา ดึงออกมาปุ๊บ ปั๊มกลไกข้างในนี้จะไม่ทำงาน pressure ก็จะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นการต่อการถอดทุกครั้ง ต้องดูตัวนี้เป็นหลักนะครับ ต้อง คนคุมเครื่องต้องเข้าใจด้วยนะครับ ขณะที่เขาเปลี่ยนอุปกรณ์อาจจะเป็นจากครีมตัดเป็นครีมถ่าง ก็ต้องดึงตัวนี้ออกก่อนนะครับนะครับ ครับเพื่อปิดไม่ให้มันมีการจ่ายน้ำมัน เพื่อให้วาล์วตัวนี้เป็นวาล์วที่ไร้แรงดันติดต่อได้นะครับ อันนี้มีใครสงสัยไหมครับ ตรงนี้
อ่าวาล์วแยกตัวนี้ใช้ทำหน้าที่อะไรครับ
ตัวไหนครับ
ตัวแยกนะครับผมนะวาล์วแยก
ตัวนี้
ครับผม
เปรียบเสมือนรถคุณถ้าน้ำมันหมด
น้ำมันวอดใช่
คุณทำยังไง
แยกตัวนี้แต่ทีนี้ว่าตัวเนี้ยมันมันใช้นะยังมีการทำหน้าที่ของมันอยู่ไหมหรือว่าไม่มีแล้ว
มีครับมีครับ ในกรณีที่ว่าเราอาจจะใช้จนน้ำมันหมดลืมดูหรืออะไรสักอย่าง
ครับ คือเราเติมน้ำมันลงไปแล้วเราแยกตัวนี้ขึ้นมา
ครับแยกตัวนี้เลยครับ
แล้วเราระบายอากาศตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับ
โอเคครับ
ตัวนี้ครับ ตัวเปิด
นี่ไฮดรอลิ
ครับ
เหมือนคือไล่ลม
กเหรอครับ
ไล่ลง
เหมือน
ไล่ลม
ครับ
อ่าฮะครับ
ไล่ลมเหมือน
ครับ
เหมือนโซล่านะครับครับ
ครับผม
อันเดียวกันระบบเดียวกันครับ
คือเราเติมไปแล้วเนี่ยอ่าระบบน้ำมันจะเป็นฟองในในในแป๊บเนี่ยคือเราคลายตัวนี้ออกมาแล้วแยกเพื่อไล่ลมจนหมดฟองอากาศให้มีแต่น้ำมันใสๆแล้วก็ปิดเข้าไป
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ปิดวาล์วแยกลงไปโอเคครับ
ครับ แล้วก็ปิดเครื่องแล้วก็ดันนี้เข้าไปให้ปั๊มมันทำงานครับสักพักหนึ่ง
ครับ
pressure ก็จะขึ้นนะครับ ในกรณีน้ำมันหมดแต่คิดว่าคงคงไม่ใช้จนหมดนะครับ แต่แต่ก็เผื่อไว้ครับ
แล้วแล้วน้ำมันนะครับน้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยอายุการใช้งานกี่ปี
ประมาณสองปีครับ
สองปีแล้วต้องเปลี่ยน
สองปีครับ หรือไม่เปลี่ยนเลยในความคิดของผมผมว่ามันก็น่าจะใช้ได้อีกครับ
ดูที่สี ดูที่สี
ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ มันไม่ค่อยได้ใช้มาก
มันเราไม่ได้ใช้เหมือนอย่างรถแมคโครนะครับ
ไม่ใช่รถเออ
มันไม่ได้เป็นงานหนัก
แมคโครเราใช้งานตลอดทั้งวันแปดวันละแปดชั่วโมงอันนี้เราใช้งานประมาณ
ตลอดชั่วโมง
ยี่สิบสามสิบนาทีต่อครั้งแล้ว
คือถ้าถ้าเราดูที่ว่าน้ำการเปลี่ยนสีของน้ำมันเราก็สมควร
นับชั่วโมง
ครับครับก็มีส่วนครับ
เปลี่ยน
นับชั่วโมง
ตรงส่วนประกอบได้หลายอย่างครับ
ครับผม
ขอเดี๋ยวขอขอเสริมนิดน้ำน้ำมันนี่นะ ถึงเราไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรแต่ว่า ถ้านานๆแล้วมันจะมีความชื้นในอากาศเข้าไปแทรกในน้ำมัน
ครับ
ทำให้น้ำมันมันยุบตัวเวลาทำงาน ซึ่งมันมีผลน้อยมากนะ แต่ว่าถ้ามีเงินก็สักสองปีเปลี่ยนเปลี่ยนนะก็ประมาณแปดลิตร
ครับ
แต่ว่าถ้านั้นก็ไม่เป็นไร
นะครับ ทีนี้ไอ้ ข้อต่อสวมเร็วตัวนี้นะครับท่านจะเห็นว่ามีลูกปืนอยู่ตรงกลางตัวหนึ่ง ตัวนี้มันจะเป็นลิ้นกันน้ำมันรั่วซึมขณะที่เราไม่ใช้งานนะครับ ห้ามห้ามใช้ของแข็งมาเคาะหรือให้โดนอะไรที่เป็นของแข็งนะถ้าเป็นรอยก็ เมื่อรอยตรงที่เป็นรอยมันมาอยู่ตรงบ่าพอดีมันก็จะเกิดการรั่วนะครับทำให้รั่วตลอดเวลานี้มันก็จะเลอะ นะครับ มีใครสงสัยไหมครับตัวนี้ ปั๊มตัวนี้มีหน้าที่อย่างเดียวคือจ่ายน้ำมัน ครับหน้าที่ของมันคือมีหน้าที่อย่างเดียวคือจ่ายน้ำมัน นะครับจำไว้เลยครับตัวนี้จ่ายน้ำมัน ชิ้นที่สองคือรีมสายสายตัวนี้มีความยาวสิบเมตรนะครับ ทนแรงดันได้ที่ ห้าพันหกร้อย ปอนด์ ห้าพันแปดร้อย ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ ความยาวสิบเมตรข้อต่อมีข้อต่อสวมเร็วสองด้านนะครับด้านหนึ่งเข้ากับเครื่อง อีกด้านหนึ่งเข้ากับอุปกรณ์ที่จะใช้งานนะครับ สายมีหน้าที่อะไรครับสายตัวนี้ มีหน้าที่รับน้ำมันจากเครื่องต้นกำลังส่งไปให้อุปกรณ์สามชิ้นนี้นะครับ หน้าที่ของมันคือแค่นั้น ไม่มีอะไรอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้มันให้ถูกวิธีนะครับ ใช้มันให้ถูกหน้าที่นะครับ สงสัยไหมครับตัวนี้
ครับ
หัวต่อเนี่ยถ้ามันมีสมมติเราเราหาซื้อตามท้องตลาดได้
ผมไม่แน่ใจว่าท้องตลาดมีขายไหมครับ ต้องสั่งนะครับต้องสั่ง
แล้วโดยปกติทาง กลุ่มโรงงานเนี่ยใช้ผลิตเองหรือว่า
ไม่ครับตัวนี้เราซื้อครับ
คัปปิ้งเหรอ
ซื้อเขา
ครับครับคัปปิ้งมันเป็น เป็นของปักเกอร์ มีขายเมืองไทยครับมี
ของปักเกอร์
ครับ
ขนาดมันจะเท่ากับต่อ ช่วงลูกพ่วงกับแม่รถพ่วงไหม
น่าจะใกล้เคียงคือผมก็ไม่ไม่สังเกตรถพ่วงทีนะ
ผมว่ารถพ่วงจะใหญ่
ใช่ไหมผมไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
เพราะว่ามันแรงดันมันจะเยอะกว่า ในสมุดคู่มือได้ระบุไว้ไหมครับ เพื่ออนาคต
ไม่ไม่มีไม่มี
คัปปิ้งสองหุ่นนะคัปปิ้งหนึ่งทับสี่อ่ะ คัปปิ้งตัวนี้ก็เรียกคัปปิ้งหนึ่งทับสี่
ถ้าจะซื้อเองยังไงก็บอกตัวอย่างไปร้านเขาหา
แต่พูดพูดถึงว่าถ้าเราเราไม่ใช้ของปักเกอร์เราใช้ยี่ห้ออื่นได้ถ้าถ้าเกลียวมันเท่ากัน
ว่า
ได้ได้
แต่คัปปิ้งตัวนี้มันถอดออกได้ มันแยกหัว คัปปิ้งตัวนี้แยกหัว
สายมีอายุใช้งานไหมครับ
สายตลอดถ้าแตกก็เปลี่ยน
ใช้จนแตกครับ เพราะตอนนี้ ตอนนี้ ออกไปประมาณสิบปีแล้วยังไม่มีกลับมาเลยครับ ที่เราผิดออกไป
ผ้าใบอันนี้เป็นสายใยผ้าใบสายใยผ้าใบ
เช็คตลอด
ถ้าไม่ตากแดดก็จะได้นานไม่เหี่ยว ไม่ตากแดดตากไม่เหี่ยวไม่เป็นไร
ถ้าไม่ค่อยได้ใช้งาน
เรา
เอาละครับต่อไปคีมตัดนะครับ คีมตัด หน้าที่ของมันคือตัดอย่างเดียว
เข้ามาไหมเข้ามาเลย
คุณจะให้ตัดเหล็กขนาดนี้มันก็ตัดแต่จะขาดหรือไม่ขาดอีกเรื่องนะครับอยู่ที่เราสั่งมันว่าให้มันทำอะไรให้มันตัดอะไรนะครับ แต่มันทุกอย่างก็มีขีดจำกัดมีข้อจำกัดนะครับไม่ใช่ว่าตัดอะไรก็ได้ครับ ในตัวมันเองนี่มันตัดได้แค่ประมาณเหล็กโครงหลังคานิดๆหน่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าไปตัดเหล็กตันเหล็กข้ออ้อยหนึ่งนิ้วสองนิ้วอะไรนี่มันไม่ใช่นะครับมันมีขีดจำกัด
ก็คือถ้ามันตัดไม่ได้เราก็อย่าฝืน
ครับ
ปิดไม่ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวมันหัก
ครับ ครับครับครับ
เหมือนกรรไกรนะครับ เขาจะบิดครับเขาบิดปุ๊บมันจะหาย แรงดันของเครื่อง